เลิศเธอได้เจอ FC มานานแล้วอะดีๆสวัสดีค่ะ FC ยินต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะแม่ปุ้ยแล้วหาบอันกองเขามาแต่เฮียนน้องสาวเล่าปุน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 ผู้ใดก็เอาน้องกินให้เล่าพอเล่าเป็นนะคะ ที่เคารพรักของชาวบ้านเพราะเพราะว่าเพิ่นเป็น <laughs> แม่ตะโปบ้านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
แม่พวงสวัสดีค่ะ
แม่ได้กินหยังกินเนาะ
สมบักเสียนก็มีเด้อ FC
สมพักเสียนกับมี่
แนวแซ่บๆ
มีแกงเห็ดอะไรคะแม่นี่คือแกงเห็ดอะไรนี่
อันนี้แกงเห็ดบดเห็ดขาว
แกงเห็ดรวมมิตรนะ
แกงเห็ดรวมมิตร อันนี้ซุปอันนี้ซุปหน่อไม้
ค่ะอ่ะซุปหน่อไม้
อันนี้ก้อยเห็ด
อันนี้ก้อย
อันนั้นลาบหมู
อันนี้ลาบหมู
ลาบหมู
อันนี้ผักอีฮีน
อุ้ยไม่ใช่
อันนี้ก็จะต้มบักเซียนค่ะต่อไป
ผักกาดเห็ด
ผักกาดฮีนบ่
เออประกาศหิน
อันนี้ส้มผักเสียน
มานะคะ มากินข้าวกับแม่ปุ้ยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ อร่อยยั่วๆนะคะ ยิ้มหน่อยอื้
อืม
อเอาคือยิ้มแข็งแงงสั่น
อันนี้อันนี้แก้วบอง
อันนี้แจ่วบองนะคะ มากินข้าวกับแม่ปุ้ยนะคะ
คือผู้พานสอนเขามีอยู่นี้
เอาขึ้นเลิศแท้แม่ปุ้ยขึ้นเลิศแท
เลิศค่ะเลิศนี่
้ นะคะ ชมคลิปชมโฆษณา
มันเจาะแล้วก็เอาน้ำมันออกมุ้ยพอดีสดน้ำโบเมนยายดา ไม่ได้สดน้ำส้มผักเสี้ยนนะคะ ไปเอาน้ำมันออก
ค่ะโอ๊ยกลับกล้อง สวัสดีค่ะ FC เราจะถ่ายคลิปนะคะ วันนี้แล้วหนูก็จะไปซื้อที่นอนใหม่นะคะ เพราะว่าลูกหนูกัดไปแล้วนะคะ
เห็น อยู่เมื่อคืนนี่
ฮัลโหล
อ๋อเห็นอีกแล้วนะคะ
เลิศขนาดเนื้อวะละลูกมันทำโทษเรา
ฮัลโหล
นะคะ
อยู่มองนั่นน่ะเมียนเมียน
ผมพักเสียนไหม
เออแซ่บอันเฮ้ยผู้พานมันมีมีตัวเฮียพร้อมเนาะอยู่พร้อม
อืม
มันมาแต่วันกุลก
รักกันรักกันนะคะ มาค่ะอู้เป็นแต่แซ่บแห้งพี่น้องพุ่นนะเป็นอร่อยจังเลยอร่อยอร่อยนะคะ
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลมากค่ะแม่ปุ้ยไปหาเก็บอีหยังน้อนั่น
เก็บบักพริกค่ะในสวนค่ะ
จากสวนหมองได้วานไปขึ้นเกิดซื่อๆก็ว่าสวนธุระ
เก็บบักพริกในสวนค่ะ
มา มากิน
น้ำมันสวนเบิดมีผักมีหมีมีอีหยังเบิด
นะคะ
มันสิออเอย่างไปหยังมากินข้าวสวยล่ะ
แม่มากินข้าว
กินแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทุกคนมากินข้าวน้ำเด้อค่ะสมบักเซียน
อืมเป็นลูกกา
แล้วก็ลาบหมูค่ะ
แม่ปุ้ยนั่งนะคะ
ยังค่ะ
อันนี้เขาอ่อน
กินข้าวเด้อค่ะยั่วๆ
นะคะ
FC มาเด้อ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ๆ มาเด้อกินอาหารอีสานบ้านเฮา
อันนี้ส้มหน่อไม้ค่ะ
กินก่อนนะคะ นี่คือผักอะไรคะคุณแม่
การหิน
ประกาศประกาศเงิน
ผักกาดหิน
อื้อฮือกินกับลาบ
กินกับลาบ กินแบบบ้านๆเด้อจ้าบ่มีพิธีรีตองอิหยัง
อันนี้แจ่วบอง
บ่มี
ดอก อืม
อืม
สุดยอด ความอร่อย
อืม อร่อยมาก
อันนี้สมผักเสียนอันนี้บักพริก กินก็ยิ้มไปแน่
แม่นยามนี้อืม
บ่แม่นอั่น บ่อันบ่าวอันหยังวะบ่าวอิหยังอันเพิ่นกินมากกินซี้นน่ะนะ
อืม
อิหยังก็ว่า
มันกินแล้วอะ
บ่าวเท้า
อืม
กินซี้นดิบนะคะ
มะพร้าว อืม
ก้อยค่ะ
แม่นว่าถ้าคนเบิ่งหลายๆเนาะ
อืม เบิ่งคลิปกินหลอน
อืม
กินไปจะแซ่บอะเนาะ
อืม ปั่นข้าวแล้วใหญ่ๆเขาจนว่าน้าอื่นใหญ่คือปั่นข้าวบ่แล้วเขาหัวนะคะ
อืมแจ่วมันแซ่บละ
อิหยังก็เบิดแล้วบ่ปิ้งนั่นปิ้งนี่
อยากกินปิ้งกบมันบ่ปิ้ง
บ่ ที่นี่อยากกิน
ว่ากิน
กบหมด
ปิ้งกบ
บ่เป็น กินไหม
ว่า
ว่า
แม่
สิมาเบิ่งปิ้งกบอีกมันบ่มี
มื้ออื่น ว่ามื้ออื่นเขาจั่งสิกินปิ้งกบ
เอามันเบิดก่อน
เบิดก่อน
อืม
มันเบิดค่ะมื้อนี้น่ะขายดีค่ะขอบคุณค่ะ
อืม แม่ปุ้ยขายดีทุกวันมาเด้อจ้า FC
นี่น่ะปลาค่อใหญ่นี่กินแน่ปลาค่อนี่
อืม
อืมจะเบ้จักบาทนี่แม่
10 บาท
เอาคือขายถูกใช่ของหนูยี่สิบบาทได้จำไม่ได้พวก
จ้า อ๋อ เพิ่นเป็นขี่รถตู้เพิ่นว่า
อืมนี่เขามาแล้วเนาะ
แล้วบอกคือ
มาแล้วจ้า
มาเด้อนี่แม่ปุ๋ยได้กินอันนั้น แม่ปุ้ยกินปลาข่อนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
อืม
แต่ปลาข่อมันมีเกล็ดตัวเนี้ย
ค่ะ ปกติกินปลาค่ออิหยังคะ
บ่มีเกล็ด
อื
แซ่บ อืม
มปลาค่อบ่มีเกล็ดแซ่บอ้ายมาแย่งแม่อะ
ตีมันแหน่
ปลา ปลาค่อบ่มีเกล็ดเพิ่นจั่งมัก ค่ะ อร่อยมาก
อือ อีหลี
เดี๋ยวเสร็จจากแม่ปุ้ยหนูก็จะกลับไปอาบน้ำให้ลูก อาบตัวเล็ก
แม่ก็พักผ่อนพรุ่งนี้เราค่อยออกนา
บ่
ที่นอนใหม่น่ะไปซื้อหรือบ่
วันนี้ไปไผไปมัน พรุ่งนี้ออกนากัน
มื้ออื่นออกหน้า มื้อวันหยัง
อืมไม่พูด
ซื้อมาพูด
อืม มัน
มื้อนี้อยู่ถาผู้ชายเขาสิมาลงอันนั้น
ผู้หาผู้ชายพู้นน่ะ
ฮะเขาสิจัดอันนี้นะต้นไม้เหรอ
อือมื้ออื่นก็สิดำนาคือกัน
อืม
อ้าวมึงดำนาแบบ
ดำนา
จะคน
หลายคนอยู่ได้จ้าง
มื้ออื่นเราออกหน้าเนาะ
ออกนาจะแวะไปดูนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วไปดูนานางภูพาน
ไปเลย ไปเลย
ตรงไหน
นายายแวว
อ๋อ อืม
เฮ็ดนำกันโลกะมึงโลกะ
ชิมก่อนนะ
ริมเลย
ที่จริงเอาเอาชูรสลงจากนั้นมันสดโอ้โฮ
อร่อยมากค่ะ
จำน้ำส้มเสี้ยนนัว
เพื่อนสาวฉันนะยายดา
อืม
สดน้ำส้มคืนหล่อนชอบ
อืม
ปลาดำคนหนึ่งใส่ชูรสลงไปก็
แซ่บ
แซ่บค่ะ
สด
ว่านเพื่อนสาวก็เฮ็ดน้ำน้ำจิ้มลูกชิ้นให้หม้อหนึ่งอื้อ
ใส่ ฝีมือเพื่อนสาวติหนิ
แม่ขวัญตาบอก
นั่นล่ะแม่นบ่แม่นบ่
จ้ะ
สิซิม
มื้อแลง
มื้อแลง
มื้อแลงจั่งซิม
เพื่อนสาวสิไปบวชแล้วนะคะ
เออ สิไปบวชค่ะ
โอ้
บ่ได้เห็นอยู่บ้านเดะบัดเนี่ย
สาธุนำเลา
อืม
อืม
อนุโมทนานำเลา
อืม
อืม
จบคือหยัง
เพิ่นว่า เอ้า คือมาอยู่บ้านให้ลูกส่งเงินส่งคำ อีดอก กูไม่ชอบ เลาว่าจั่งซี้
อืม เลาบ่มัก
อามักทำบุญ
อืม อืม
อืม เลาไปจั่งซี้เลาก็สิเฮ็ด อั่น แนวกินถวายพระยามมื้อเช้าอยู่เนาะแบบ
เออแล้วก็ เออเลาว่า เลาว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม อืม
ข้อยก็มักตลกเลา คุณแม่ขาเปลี่ยนชื่อฉันอีกแล้ว หัวเลย
เลาเป็นผู้เฒ่าเลาก็อยากไปหาแบบ หาเล่นหาหัวแบบว่าให้มีม่วนซื่นโฮแซวนำกัน
มีความอืมมีความสุข
เลาก็จั่งซั้นไลฟ์สไตล์เลาเป็นมาแบบนั้นเนาะตั้งสมัยเป็นสาวแม่นบ่ล่ะ
เออ นั่นล่ะ
อืม
ถ้าเฮ็ดกับผู้หญิงนะ ถ้าเป็นเพื่อนกับผู้หญิงเขาอิจฉาแล้วบัดนี้ ถ้าไปพูดกับพวกนี้นะไม่มีใครอิจฉา โอ๊ย
อืม
ฉันจะอิจฉาหล่อนเพื่ออะไรคะ
แล้วตอนนี้มีใครมาถ่ายแม่ไหม?
ตอนนี้ไม่มี แต่คนมาทักก็มีเหมือนเดิม
อืม ก็รักคือเก่านั่นล่ะ
อืม แต่ในพวกที่ก็เดินมาทักเดินมาคุย แต่ถ่ายไม่ได้ถ่ายค่ะ ที่นี่ก็ไม่ได้ถ่ายค่ะ
ถ่ายก็หาแจ้งคือเก่าหั้นล่ะ
ที่ทราบปกติก็ให้ถ่าย
อืม
ให้ถ่ายทุกวัน
อืม
FC บอก
หือ
แต่ไม่ได้ถ่ายค่ะ
อืม เข้ากันนะ สู่เขาสู่
อืม ผู้เดียวเฮ็ดกวนครับผมผู้เดียวเฮ็ด อันนี้แหละตอนซื้อที่แรกน่ะพันพันสองตัวนั้นน่ะตัวนี้แปดร้อย
ไปได้พันสองตัวใหญ่นะบ่
อืม
อืม
ตัวสวยๆนะ
อืม
สมัยนี้บ่ค่อยเห็นเนาะ
บ่มี
อันนั้นมันคือจะเดินใส่ก๋วยเตี๋ยวอันนั้น
อันใต้ก๋วยเตี๋ยวมีหอยหอยมองหอยอันนั้น
มันหอย อันนี้คือเก็บของถูกแล้วตัวนี้
อืม อร่อยค่ะ
ลาบหมูน่ะกินให้แน่
จะ
กินแต่อาหารอีสานนะ
คันบ้านหนู
มันแซ่บเนาะ
คันบ้านหนูเพิ่นเป็นจั่งซี้นี่เพิ่นจั่งแก้เดะ
บ่
แม่นอยู่
อืมอืม
มีแต่แนวเป็นนะ
มันจะสุด สุดนี่หมายความว่าคือ เขาเจ้าสิเอาไปนำแต่แก้บ้านคือเฮ็ดแบบว่าคือหนูบ่ ธงเก้าหลักเก้าบักเก้าข้อง
อันเดียวกัน
เดียวกัน
เอ้า แล้วกันก็บอกเพิ่นเฮ็ดตั่ว
เดียวกัน จ้ะ
อืม
เพิ่นก็สร้างบ่ไปดู
หลังจากที่เพิ่นถูกเลขมาเพิ่นก็โดนหมาตำแม่นบ่
แม่น
อืม
เอิ้นทุกขลาภแม่นบ่ แม่นไปอาบน้ำมนต์ก็จริง
จ้ะ
แต่ว่าหั้นสุด ถ้าสุดของชาวอีสานคือแต่งแก้
อืม
แม่นอยู่
มันจั่งตก
เนี่ย
นั่นล่ะ แต่งแก้
ปากกระบอกเพิ่นคักคักสองเก้าเก้าสองเจ้าของ
เออ
ลีน่ามื้อนั้นน่ะนะอืม
บ่จักบ้าน
อืม
เอี้ยนเอี้ยนนะคือการซื้อแต่มันน่ะอีอ๋อยนะมื้อแล้ว
อืม อืม นั่นก็ถูกหลายเด้สองเก้าเก้าสองบอกเขาเจ้าซื้อเจ้าของบ่จักบ้าน
เอาเตียงไปใส่
มาให้แม่
ฮะ
ถามสูเตียงแม่
อื
เอิ้นในผู้บ่าวนั่นน่ะ
ม
ผู้บ่าว
ครูบ้านมากินข้าวเอาเตียงไปซ่อม
บ่เอามาซุปใส่แล้วก็แล้ว
ดี
น่ะมองนั้นแหละ
ไปถ่ายหน้าเด้อผู้บ่าวเอ้ยมื้อนี้เด้ออย่าไว้อย่าว่าตอนแรงนะบ่ายโมง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเรียนหน้าแม่ปุ้ยเหมือนเดิมนะคะ
เออ
บ่ายโมงเด้อ
แล้วไปนะแม่นี้ด้วยแม่ภูพานด้วย
อืม
อืมไป
เดี๋ยวหนูจะหาชุดยั่วๆก่อน
อืม
เอาเดี๋ยวไป
ปลาแบบอันนี้มึงย่างไปบ่ได้ตี มาจากกูสิอองไป
อืม
ถ้าผู้บ่าวอยากออกดีดี
หลานบ่ว่าหลานบ่โตอืมอืมบุญบุรุษบ่ได้ยากเด้อ
เออ แม่นอยู่
อืมกู
อร่อยนะคะ
เฮาสิเฮาก็ว่า มึงสิให้กูอ่านเฮาให้กูขึ้นไปบ่หรือมึงหาจังไดอืมโอ้ยบ่แบบบ่แบบเฮาขึ้นไปมึงมึงก็จะบอกให้นะจ๊ะว่าโอ้ยตาปีนออกมาเลยนะจ๊ะ
ลุกปุ๊บปั๊บเลยบ่ ลุกปุ๊บปั๊บบ่ ต้องต้องแบบนั้นต้องคู่แบบนั้น
ไม่กลัวมาก อืม อ๋อ
แม่แม่งเท้าแต่จะลูกแลน้ำดิเดี๋ยวจับอุ้มเมียอยู่ ลูกหนูหนูบ่ได้เอาไปบ้านพี่หนูหน้านะมันกัดผ้าห่มหนูมาใส่ในมันนั่นแหม
มุดมุนมุดมุน
อ้าวคืนให้เบิ่งอยู่
อืม
หัวอยู่
หนูว่า
ไล่สุดด่าลูกเลยปะติ
อืม
อืม ตีไปพูดละดอก
อืมบ้าถ้าเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดตีเบิดเลย ตีร่วม
ตีเบิดเลย
น่าเกลียดที่สุดเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ตี
เพราะแม่ไอตัวเล็กๆนะบ่ตี
จ้ะ
ปีโป้น่ะ
อืม
มันไม่อ้วนน่ะตีอยู่
นี่ตัวตัวใหญ่
หนูก็ยอมรับว่าหนูตีจริงๆนะแต่ไม่ได้ตีแรงก็ตีแบบว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะ
คือยามพาดงดำนานะขึ้นมากินข้าวนะ
อืม
แกงเห็ดรวมซุปหน่อไม้
แกงเห็ดขม มื้ออื่นแกงหน่อไม้
เพราะว่าถ้าเราเอาแต่อารมณ์เราหมาก็ตายเฉยๆผ้าห่มมันก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนี่
อืม ใช่
นั่นมาล่ะ
อืม
แม่เดี๋ยวเอาน้ำให้
มื้ออื่นนี่แกงหน่อไม้อัน
แกงน้ำใหม่หุงเขาวฮ้อนๆสิ
แกงหน่อไม้แล้วก็อันใส่อัน
เดี๋ยวถ้าน้ำหมดหนูจะซื้อน้ำเอ่อเอาแช่ให้เหมือนเดิมเอานี่
เห็ดขม ขมด้วย
จ้ะ
แม่ปุ้ยกินน้ำอะไรได้ไงของแม่ปุ้ย
ใจจ้ะ
น้องมีแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะแม่ปุ้ยบ๊ายบายก่อนนะคุณแม่บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ